สวัสดีครับ test ก่อนส่งนะครับกับเจ้า Rolleicord VB นะตัวนี้เป็นรหัส 908 มาในอาการที่ชัตเตอร์ไม่ทำงานนะครับ สาเหตุมาจากคราบสกปรกภายในกลไกนะ แล้วก็สปริงบางส่วนอ่อนแรง ทีนี้ผมจัดการเสร็จไปให้เรียบร้อยแล้ว พวกกลไกที่แห้งเนี่ยผมก็ทาจระบีไปให้หมดแล้วนะครับ ทั้งหมดเลยทั้งสองด้านนี้ โอเค ต่อมาผมจะมา test ระบบการทำงานนะ ระบบการทำงานขอ test ที่ Speed Shutter B ก่อนแล้วกัน Speed Shutter B อ่ะ ขึ้นชัตเตอร์นะครับ กดชัตเตอร์ กดชัตเตอร์คือดันไปอีกทางหนึ่ง นี่คือชัตเตอร์ B อ่ะทีนี้ปรับ F F ทำงานตามปกตินะ ต่อมา test ที่ Speed Shutter 1 ขอปรับ F ก่อนนะครับ มันเป็นระบบ Auto Sync นะ เวลาปรับชัตเตอร์เนี่ย F มันจะเลื่อนตาม Speed Shutter 1 อีกทีนะครับ ต่อไปเป็น 2 อ่ะ 2 ต่อไปเป็น 4 ขึ้นชัตเตอร์กด ต่อไปเป็น 8 15 30 60 ตรงนี้มันกดได้นะครับ ถ้าต้องการปรับ speed shutter โดยที่แบบไม่ให้มัน auto sync เนี่ย ตรงนี้มันกดได้นะ ต่อมาเป็น 60 ต่อไปเป็น 125 125 อีกที ต่อไปเป็น 250 250 อีกทีนะครับ พวก speed shutter สูงๆเนี่ย มองในวิดีโอเนี่ย มันอาจจะมองไม่ทันนะครับ เป็นปัญหาของ frame rate นะ แต่เรื่องชัตเตอร์เปิดเนี่ยผมรับประกันให้อยู่แล้ว เพราะว่าผมรับประกันเรื่องการทำงานของกลไกชัตเตอร์ให้อยู่แล้วนะครับ หลังที่ service ไป อ่ะ ต่อมา speed สุดท้ายคือ 500 500 อีกที 500 อีกที ต่อมาผมจะ test เจ้าตัว timer แล้วกัน test ที่ speed shutter 1อ่ะ ขึ้นชัตเตอร์ปุ๊บ timer อันนี้คือ timer เลื่อนลงมานะ กดชัตเตอร์ปุ๊บ อันนี้ timer วิ่งอยู่นะครับ เสียงมันจะเบาหน่อย คือ timer ทำงาน ต่อมากลไกตรงนี้ คือปกติเวลาใช้เนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าถ่ายภาพซ้อนเนี่ย มันจะอยู่ตำแหน่งนี้ ถ้าตำแหน่งปกติเนี่ย ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วขึ้นชัตเตอร์เนี่ยมันจะขึ้นไม่ได้ มันต้อง ขึ้นฟิล์มก่อนนะ เป็นเฟรมที่4 พอขึ้นเฟรมที่4เนี่ยปุ๊บ เห็นไหมขึ้นชัตเตอร์ได้ละ กดชัตเตอร์ได้ จะขึ้นชัตเตอร์อีกทีไม่ได้นะครับ ต้อง ขึ้นฟิล์ม เป็น5 พอเป็น5เนี่ย เฟรมที่5เนี่ยเห็นไหมขึ้นชัตเตอร์ได้ กดชัตเตอร์ได้ ถ้าต้องการถ่ายภาพซ้อนปุ๊บ เลื่อนสวิตช์ลง เห็นไหมขึ้นชัตเตอร์ได้ละ ผมเอาไว้ตำแหน่งสีแดงแล้วกัน ต่อมา ผม test เจ้าตัวนับฟิล์มไปเลยแล้วกัน 6 ชัตเตอร์ กดชัตเตอร์ 7 ชัตเตอร์ กดชัตเตอร์ 8 9 ขอถึงเฟรมที่10พอนะครับ 10 ขึ้นชัตเตอร์ กดชัตเตอร์ ต่อมาจะ restart โดยการเปิดฝาหลังนะ เปิดปุ๊บ รีกลับไปที่0นะ อันนี้คือภายใน ผมล้างพวกคราบฝุ่น พวก ฝุ่นขาวๆออกให้ละ ส่วนอื่นๆ ช่องมองก็ถูกล้างทำความสะอาดไปแล้วนะครับ โฟกัสตั้งให้แล้ว โฟกัส smooth ดีนะ ใส่จระบีใหม่ไป อื่นๆก็ไม่มีอะไรละ ใช้ได้ตามปกตินะครับ อันนี้ จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ผมอยากแจ้งลูกค้าเวลาเราหมุนโฟกัสเนี่ย มันจะมีเฟรม นะ อ่ะไม่รู้ในนี้เห็นหรือเปล่าเนี่ยมันจะมีเฟรมมาดำๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเวลาเราหมุนโฟกัสเนี่ยมันจะเลื่อนตามนะครับตอนนี้ผมหมุนโฟกัสอยู่นะ อันนี้มันเลื่อนเข้า ตอนแรกเนี่ยมันทำงานไม่ตรงนะครับเพราะว่ากลไกภายในที่ซิงก์กันเนี่ยมันงอนะครับ ผมดัดกลับมาให้อยู่ในสภาพเดิมแล้วก็ใส่ลงตำแหน่งเดิมแล้วก็ใช้ได้ตามปกตินะ อ่ะอื่นๆไม่มีอะไรต้องแจ้งละ ยังไงผมขอจบคลิปวิดีโอ test ไว้เท่านี้แล้วกันขอบคุณครับ